นี่เล่นเกมอะไรกันฮะเนี่ย อะไรนะโต๊ะยาพิษนะทุกคน ไม่รู้ว่าทำอะไร นั่งไว้ก่อน เผื่อมีใครอยากเล่นด้วย หรือเราควรจะไปหาเพื่อน มีใครอยากเล่นกับเราไหม ไม่ค่อยไม่มีดูไม่มีใครอยากเล่นกับเราเลย หรือเราต้องเป็นคนไปจอยกับเขาอะ อะ โอเค
Two thousand years later.
เล่นแล้วได้ไหมเออ นี่แหละนี่แหละอะ เออ เอาวะ อะเอาวะ รอฮีเลือกก่อนว่าฮีจะเอาอันไหน เออ เอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เอาวะ เอา เอานะมันต้อง ต้องรอดแล้ววะ มีตั้งหลายแก้วเอ้ย เรียบร้อย เขามาเล่นกันเป็นเพื่อนเหรอเอ้ย มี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  มีวะมา เริ่มเลย อืม นั่นแหละ เอาไม่ได้เหรอ สรุปแล้วได้กดปะกดไม่ได้เหรอใช่ไหม อืม ยัง แน่ มีตั้งกี่อัน อืม อืมหมายเลขหนึ่ง รอด เห็นไหมล่ะ มาดูกันว่าผมกระดวงใครจะมาก่อนกันเฮ้ยไม่ใช่ ดวงจะพาผมรอดหรือไม่ใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่ รอด เชิญครับ อื กินอันนี้แหละอืมปลอดภัย เห็นไหมล่ะ มันต้องอยู่โซนกลางๆอ่ะ ไม่ก็ตรงนี้แหละ เชื่อเหอะ อ่ะ เออ อ่าหมายเลขเจ็ดปลอดภัย อืมอีแถวเนี้ยแหละน่ากลัว อีแถวโซนนี้แหละน่ากลัว สี่ปลอดภัย หลังๆนี่เริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้ว <laughs> เยอะจัดอ่ายี่สิบปะอืมอีเนี้ยแหละ อีโซนนี้แหละ ของจริง เฮ้ย เรียบร้อยดิ เห็นไหมล่ะ เย้ โอเค ดูดิจะมีใครมาเล่นด้วยเปล่า
A few moments later.
โอ้ยนั่งด้วย ทำไมไม่เคยเป็นผู้ที่ถูกเลือกเลยวะโคตรเศร้าอ่ะหาเอ้ยอ่ะไปเศร้าอ่ะเออเอ้า
What? What the fuck?
เออมาห้ามลุกออกนะห้ามลุกออกจริงๆนะโอ้ยอันนี้แหละเศร้าเอาเลยจ้ามาอย่างเอ้ยไม่เคยเป็นคนที่ถูกเลือกเลยอะท้อใจอืมปลอดภัยอ๋ออืมปลอดภัยอยู่กินอะไรไปวะนะ อืม ขอบขอบบ้าง เชื่อในความรู้สึก ใช้สัญชาตญาณ เอาวะ อืม อย่าเพิ่งตุยนะ เออ เดี๋ยวตัวมันสิแตก โอ้ยแม่งกินโคตรเร็วอะ มันกินเร็วจัด อืม เออ เอาดิ แสดงว่าไม่โซนนี้ก็คงตรงนี้แหละ กินแถวข้างหน้าเสร็จด้วย เหมือนกะล่อให้อยู่ตรงเนี้ย แต่อีตรงนี้ก็อันตรายอยู่ สิบสามปะ ลัคกี้นัมเบอร์ อืม ก็ยังปลอดภัย อืม อืม เออ เริ่มลุ้นแล้ว เริ่มลุ้นแล้ว มาครับ เออ กินฝั่งนี้ มันต้องวางไว้สิบสองสิบแปดเนี่ยแหละ เชื่อไหมสิบสองสิบแปดเนี่ย กินหกปะ อืม เห็นไหม ไม่สิบสองก็สิบแปดอะคิดว่านะ เอ้ย นิดเดียว นี่ว่าสิบสองก็สิบแปดอะกินยี่สิบสามดีวะ อืม เรียบร้อยฮะ บ๊ายบายฮะผม ได้ไหมเออมา เอาสุดท้ายแล้วพอ ไม่ค่อยมีใครอยากเล่นกับเราเท่าไหร่ทุกคน เศร้าอ่ะ นี่แหละ number one number one girl in your eye เฮ้ย ไปเรื่อย เอากูเหรอ เอ่อยี่ยี่สิบสี่ปะ ปุ้งอ๋อยัง ว้า กลัวมันจะเป็นขอบขอบอะดิตอนเนี้ย อืม ยัง ฉันว่ามันน่าจะเป็นขอบขอบ ยังปลอดภัยอยู่ แปดปะ อืมโอ้ย เริ่มใจวิว อืม บาบอย ฉะนั้นวันนี้ไปละ ไปแล้วอ่ะบ๊ายบาย สู้